อเล็กยีราฟดิจีราฟ จีราฟมาหาเพชรบอกกันเลย
จีราไป
จีราฟมาหาเพชรจีราฟมาหาเพชรหน่อย จีราฟมาหาเพชรหน่อย นี่นี่น้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว อุ้ย น้องมาแล้วเอาอีกเอาอีกเอาอีก กลับบ้านเร็วๆถ่ายรูป อ้าว ลิ้นน้องน้องทำหน้ายังไงทำลิ้นยังไง มันทำลิ้นยังไงนะ <laughs> ทำยังไงนะ จีราฟทำยังไงอย่าวิ่งอย่าวิ่งน้องเพชร
ไปไปไป
จะวิ่งไปทำไมมันถนนนี่ถ้าเกิดมีรถวิ่งมาชนทำไง
นี่มันถนนนี่มันถนน ไป
แม่เป็นไม่นั่งกับแม่
เดี๋ยวไปจอดซื้อน้ำตรงนั้น จีราฟมันทำยังไงนะ
ไม่ ไม่ทำ
ทำยังไงนะ
ไม่ทำ
เพชรทำยังไงนะ
ไม่ทำ
เพชรทำยังไงนะ
ไม่ทำ
เพชรทำยังไง
ไม่ทำ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ไปซื้อน้ำไหมอ่ะ
ซื้อไปจอดตรงนั้น
แม่ เห็นพี่ที่เอาไปไว้กับนะ ไปที่ไหนต่อ
เราจะไปโซนไหนกันต่อคะ
โซนน้ำก่อนโซนน้ำก่อนแล้วขี่น้ำโซนน้ำไป
เสือ อะไรนะคะ ไปซื้อน้ำก่อนเพชรล่ะเพชรไปซื้ออะไร
ชื่อน้ำ
เพชรสล็อต พี่พูดล่ะ อุ้ยมีเจ้าสล็อตจริงเหรอ
อ้าวมันตัวดำๆลายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับ
มันนอนหลับ มันนอนหลับอ่ะลูก ใช่ ดูครับดูครับดูครับ
ทำไมไม่
ดูครับ เรากำลังจะไปต่อกันนะครับ โอ้คนเยอะมากนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ เราไม่ชอบวันหยุดเลย
ไหนน้ำซื้อไหน
นี่ไงข้างหน้าก็มี
วอนี่บอก
บอกกับไอติมปะ นี่จอนี่ก็ได้ ถอยไปซีเขาจะเลี้ยว
มีไอติมแบบรสแบบ หนูอยากกินชานมไข่มุก